2 3 4 5 เป็นบ้านตากอากาศ
คือ
แต่ว่าคนเราเองนี่บ้านหลังเดียวที่เขาจะซุกหัวนอนเนี่ยกำลังจะถูกไล่รื้อคือคิดว่าเป็นปัญหาพื้นฐานที่คงจะต้องรีบหาทางแก้ไข
ค่ะ นั่นสิคะแต่เมื่อสักครู่เห็นภาพพอดีป้ายสีเหลืองเนี่ยนะคะที่ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มากเนี่ยนะคะแต่ว่าถึงวันนี้แล้วเนี่ยเราจะมีใครลงไปช่วยดูแลบ้างนะคะอาจารย์เพราะเท่าที่ฟังนี่จะเป็นองค์กรเอกชนแต่องค์กรเอกชนกับการที่จะไปหาที่ให้เขานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆก็มีคณะกรรมการนะคะดูแลปัญหาเรื่องที่ดินคณะกรรมการสิทธิ์ก็ลงไป
ค่ะ
ดูแลทำเก็บข้อมูลหลายพื้นที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครดูแลเลยนะคะแต่ว่ามันก็ต้องแก้ปัญหาทีละเปราะที่ดินของรัฐเราจะทำยังไงอย่างที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะคะชาวมอแกนก็ได้รับการผ่อนปรนให้อยู่นะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีการรับประกันถึงอนาคตว่าอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ว่าวันดีคืนดีจะโดนไล่อีกหรือเปล่านะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นเอกชน
อืม
หลายๆพื้นที่ก็ยังฟ้องร้องกันอยู่ในศาลนะคะ
ค่ะแต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยหลายๆชุมชนเนี่ยเขาอยู่กันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเลยแต่ว่าก็อาจจะอย่างที่ทราบคือเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาในเมืองหรือไม่ได้มาเป็นชุมชนใหญ่เนี่ยนะคะอยู่ของเขาตาม
ค่ะ
ที่อยู่ได้เนี่ยแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องของการไปลงทะเบียนอะไรต่างๆเลยทำให้จุดนี้เนี่ยกลายเป็นจุดอ่อนด้อยของเขาที่ว่ากลายเป็นไม่มีที่อยู่ทั้งนั้นที่ที่นี่อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า
ค่ะ
ตรงนี้นี่มันสามารถเอาไปสู้หรือเอาไปต่อรองอะไรกันได้ไหมคะ
ค่ะ จริงๆก็มีหลายปัจจัยนะคะที่ทำให้ชาวเลหลายๆกลุ่มเนี่ยไม่ได้มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยอย่างแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ดั้งเดิมเขาเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะเร่ร่อนอพยพโยกย้ายบ่อยครั้งเพราะฉะนั้นเราเวลาเราร่างกฎหมายหรือเวลาเราเขียนกฎระเบียบอะไรในฐานะคนที่เป็นสังคมเกษตรกรรมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเรารู้สึกว่าเราผูกพันกับที่ดินมีที่ที่จะทำมาหากินอยู่อาศัยใช่ไหมคะแต่ว่าเราไม่เคยคิดว่ามันมีระบบคิดอย่างอื่น
ค่ะ ค่ะ ใช่มีคนที่เขาเล่ร่อนอย่างนี้ก็ยังมี
ที่ ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นจะรับรองสิทธิของคนที่เดิมเขาอาศัยอยู่หลายที่แต่ว่าการพัฒนาค่อยๆเบียดเขาให้เหลือพื้นที่เล็กนิดเดียวจนกระทั่งพื้นที่เล็กนิดเดียวเขาก็ยังไม่มีกรรมสิทธิ์ได้ยังไง
อืม ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เขาทำมาหากินอยู่อาศัยก็เป็นพื้นที่ชายทะเล
ค่ะ
พอเราไป มีนโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาไม่ว่าพัฒนาที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์การท่องเที่ยวเนี่ยพื้นที่ที่มีมูลค่ามากที่สุดเนี่ยก็คือพื้นที่ชายทะเลนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการความขัดแย้งระหว่างคนที่อยู่มาดั้งเดิมอาจจะไม่ได้อยู่ติดที่นักนะคะกับกลุ่มที่ลงไปพัฒนา
อืม คือชายทะเลนี่แหละนะคะ อืม อืม ค่ะ แล้วข้อเสนอที่บอกว่าให้มีเขตวัฒนธรรมพิเศษเลยเนี่ยฮะสำหรับกลุ่มชาวเลตรงนี้เนี่ยมันจะแก้ปัญหาจุดนี้ได้ไหมคะอาจารย์
ค่ะจริงๆเขตเนี้ยก็คงไม่ได้มองว่าเป็นพื้นที่กายภาพที่มีความ มีเป็นกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากนักนะคะคือเรามองในแง่ว่ารัฐบาลเองเนี่ยพูดถึงการพัฒนาเศรษฐกิจมีเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อืม
รองรับหลายๆอย่างรวมทั้งกฎหมายบางตัวเนี่ยก็ไม่สามารถจะมาก้าวก่ายเขตเศรษฐกิจพิเศษได้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามองในแง่คนในแง่ชุมชนซึ่งมีส่วนที่ดีที่ควรจะรับรองสิทธิไว้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าน่าจะมีเขตสังคมวัฒนธรรมพิเศษอย่างแรกเลยเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นกรรมสิทธิ์ที่ดินนะคะเพราะว่ากรรมสิทธิ์ที่เรารู้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชน
อืม น่าจะมี ค่ะ อืม
ถ้าสมมติว่ามีกรรมสิทธิ์ ของเธอของนายกขคงเนี่ยถ้านายงอยากจะขายที่ดินส่วนนั้นใช่ไหมคะก็อาจจะขายไปให้นายทุนนายทุนก็พัฒนาที่ส่วนนั้นเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
คิดว่าแนวคิดโฉนดชุมชนนะคะหรือความเป็นชุมชนเขตที่มันเป็นสังคมวัฒนธรรมของชุมชนเนี่ยเป็นแนวคิดที่สำคัญแล้วก็รับรองความมั่นคงที่อยู่อาศัยรับรองเรื่องวัฒนธรรมสังคมทำยังไงเราจะส่งเสริมเขานะคะไม่ให้เขา
อืม
กลายเป็นถูกกลืนอยู่ในกระแสสังคมแบบเรา
อืม ค่ะมาคุณผู้ชมคะจริงๆยังอยากจะมีคำถามอีกมากมายทีเดียวนะคะแต่ว่าเวลาหมดซะแล้วคงจะต้องขออนุญาตนะคะถ้ามีโอกาสคงต้องหยิบยกประเด็นนี้กลับมาพูดคุยกันอีกนะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอบคุณนะคะอาจารย์นฤมลอรุโณทัยนะคะนักวิจัยสถาบันวิจัยสังคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มาร่วมให้ความรู้ในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการหมายเหตุประเทศไทยนะคะเรื่องของชุมชนชาวเลยังมีปัญหาอีกเยอะแต่ว่าวันนี้คงจะเรียกว่าเป็นออเดิร์ฟให้กับคุณผู้ชมได้เรียนรู้และก็ทำความรู้จักกับพวกเขาก่อนนะคะและเรื่องของปัญหาต่างๆเดี๋ยวคงจะต้องมีการหยิบยกมาพูดคุยกันต่อนะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาซะแล้วดิฉันและก็แขกรับเชิญคงต้องลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ